สวยแล้ว โดนจับได้ไหมเนี่ย
แม่ หรือว่าใครแอบฟังเรา ถ้าใครได้ยินเรื่องของยายแนน หรือว่าเรื่องพินัยกรรม เราซวยกันหมดแน่ นายนี่เอง คนสวนคนใหม่ ที่แม่เพิ่งรับเข้ามา มันฟังเราไม่ออกหรอกแม่
หืม คนสวนใหม่งั้นเหรอ
มันฟังภาษาเราไม่ออกหรอก
แล้วไป
แนน มานี่หน่อย พายหมอนี่ไปจัดของด้วย จะได้เสร็จไวๆ ค่ะ ไปค่ะแม่ แม่ ถ้าหนูแต่งงานกับพี่เติ้ลแล้ว หนูขอเอายายแนนไปเป็นคนใช้ส่วนตัวได้ไหมคะ ส่วนเรื่องที่เราโกหกว่าพ่อมันเป็นหนี้ เดี๋ยวหนูจะหลอกมันต่อเอง
แม่ว่า เราไว้ค่อยคุยกันทีหลังเถอะ ตอนนี้ มีคนนอกอยู่ด้วย
ไม่เห็นต้องกลัวเลยแม่ ก็แค่คนงานต่างด้าว ฟังภาษาไทยไม่ออกเลยด้วยซ้ำ
แต่แม่ว่ามันแปลกๆนะ คนอะไร ใส่ไอ้โม่งได้ทั้งวัน
ก็คงจะอายหน้าตัวเองมั้งคะ หน้าตาอัปลักษณ์จนไม่กล้าโชว์ใคร
นินทาไปเถอะ เดี๋ยวความลับหลุดมาเมื่อไหร่ จะได้เห็นของจริง
เอาเถอะ มันฟังภาษาไทยไม่ออกก็ดีแล้ว ถ้าความลับที่แม่โกหกยายแนน กับโกหกคุณเติ้ล ว่าลูกเป็นลูกแท้ๆของคุณจร มีหวังเราไม่มีที่ซุกหัวนอนแน่ๆ
แม่กับพี่ ทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง ฉันเชื่อทุกคำที่แม่พูดมาตลอด ตั้งใจทำงานใช้หนี้จอมปลอมของแม่
ก็แกมันโง่ไงแนน โง่เหมือนพ่อแก โง่ที่เปิดโอกาสให้ฉันเข้ามาปอกลอกได้สบายๆ ตั้งแต่ที่ฉันเข้ามาเหยียบบ้านนี้ ฉันก็ไม่เคยรักมันหรอก
แม่พูดแบบนี้ได้ยังไงคะ พ่อรักแม่สุดหัวใจ แต่แม่กลับหักหลังความรักของพ่อ ถ้าพ่อยังอยู่ พ่อคงเสียใจที่สุด ที่เคยฝากความรักไว้กับคนอย่างแม่
ใช่ไง โชคดี ที่พ่อแกจากไปก่อนจะรู้ทันฉัน ถ้ามันยังอยู่ สิ่งที่ฉันกับบุตรได้มา ก็คงไม่เป็นจริง
เสียใจละสิ ที่โดนแม่กับฉันหลอกมาตลอด อุตส่าห์เชื่อใจ นึกว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกัน
วันนี้ฉันไม่เสียใจ ที่รู้ความจริงว่าแม่โกหก แต่ฉันเจ็บ ที่เพิ่งรู้ว่า คนที่ฉันเรียกว่าแม่ ไม่เคยรักฉันเลยตั้งแต่แรก ส่วนพี่ ก็ไม่เคยเห็นฉันเป็นน้อง มีแต่ใช้ฉันเป็นเครื่องมือ รองรับความต่ำตมของตัวเองเท่านั้น
ถูกต้อง เพราะฉันไม่เคยเห็นแกเป็นลูก แม้แต่วินาทีเดียว เพราะลูกสาวของฉันมีค่ามากกว่า เกิดจากผู้ชายกระจอกอย่างพ่อแก และที่ฉันเลี้ยงแกไว้ก็เพื่อใช้งาน ไม่ใช่เพราะความรัก
เพ้อฝันให้พอเลยแนน เพราะชีวิตแก คงไม่ดีไปกว่านี้หรอก ตอนนี้ฉันกับพี่เติ้ลมั่นกันแล้ว หลังจากที่ฉันแต่งงานเข้าบ้านพี่เติ้ล แกก็จะไปเป็นขี้ข้าส่วนตัวของฉัน
ฉันไม่มีวันแต่งงานกับคนเลวแบบเธอหรอก
พี่เติ้ล
คุณเติ้ล
คนแบบเธอไม่มีสิทธิ์เรียกชื่อฉันด้วยซ้ำ
พี่เติ้ล บุตรไม่ได้ตั้งใจนะคะ บุตรแค่
ใช่ค่ะคุณเติ้ล บุตรเขายังเด็กอยู่ เลยพูดไม่ทันคิด คุณเติ้ลอย่าถือสาเลยนะคะ
คุณป้าบอกว่าบุตรยังเด็กเหรอครับ งั้นคุณป้าก็ช่วยสอนลูกสาวตัวเองให้รู้จักความละอายใจหน่อยนะครับ
คุณเติ้ลไม่สมควรจะพูดกับคู่หมั้นแบบนี้นะคะ
การแต่งงานครั้งนี้ถือว่าเป็นโมฆะเพราะบุตรไม่ใช่ลูกสาวแท้ๆของลุงจร
คุณเติ้ล คุณไม่มีสิทธิ์พูดแบบนี้นะ มันเรื่องของครอบครัวเรา คุณไม่เกี่ยว
ครอบครัวเหรอ คนแบบคุณ ไม่มีสิทธิ์ใช้คำว่าครอบครัวกับฉันด้วยซ้ำ
ผมมีหลักฐานทุกคำพูดของพวกคุณ บันทึกไว้หมดแล้วครับ
ไม่จริง พี่เติ้ล พี่จะทำแบบนี้กับบุตรไม่ได้นะ
แนน เดี๋ยวฉันพาไปแจ้งความ เอาคืนในสิ่งที่พวกนี้ทำกับเธอ
ฉันไม่เอาเรื่องพวกเขาหรอกค่ะ แต่ฉันมีข้อแม้ ตั้งแต่วันนี้ไป พวกคุณสองคน ต้องออกไปจากบ้านของฉัน และห้ามกลับมาเหยียบหรือมายุ่งกับฉันอีก ถ้ายังตามมารังควาน ฉันจะเอาหลักฐานทั้งหมด ส่งให้ตำรวจ
แกกล้าดียังไงฮะ
อยากติดคุกหรือไง
คุณเติ้ล ขอบคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ
แล้ว เรื่องการแต่งงานล่ะคะ
เรื่องงานแต่ง เราค่อยคุยกันทีหลังก็ได้ครับ ตอนนี้เราก็ศึกษาดูใจกันไปก่อน ถ้าคุณแนนพร้อมเมื่อไหร่ เราค่อยคุยเรื่องแต่งงานก็ได้ครับ
ค่ะ